ห่วงวันที่ 19 สิงหาคม 2565 เวลา 2 นาฬิกา 30 นาที กองบังคับการควบคุมทหารพราน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ร่วมกับกองร้อยเคลื่อนที่เร็ว กองกำลังผาเมือง ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้น บริเวณบ้านปางต้นกอก ตำบลมะริกา อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้มีรถยนต์ต้องสงสัย ขับหลบหนีจุดตรวจจุดสกัดกั้น เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการไล่ติดตามจับกุม จนสามารถจับกุมได้ที่บริเวณจุดตรวจจุดสกัดกั้น กิ่วสะไต ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย จากการตรวจสอบพบผู้ต้องสงสัยจำนวน 2 คน แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายภายในรถ หน่วยจึงได้ตรวจสอบพื้นที่ระหว่างทางที่รถคันดังกล่าวขับหลบหนีมา พบเป้กระสอบจำนวน 13 เป้ ภายในบรรจุยาบ้า ต่อมาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมือง ขยายผลทำการจับกุมกลุ่มขบวนการเพิ่มเติม โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มจำนวน 2 คน และรถยนต์จำนวน 2 คัน บริเวณตลาดบ้านสันกอง ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน และบริเวณรีสอร์ทบ้านสันนา ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน ในขณะเดียวกันพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เวลา 7 นาฬิกา 55 นาที หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจซุ่มโจมตี บริเวณบ้านนอแล ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ 10 คน เจ้าหน้าที่จึงได้ขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้วิ่งหลบหนีไป เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการไล่ติดตามจนสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้จำนวน 2 คน แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย จึงได้ทำการลาดตระเวนตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด จนกระทั่งตรวจพบกระเป๋าเป้สัมภาระตกอยู่ภายในบรรจุไอซ์น้ำหนัก 1 กิโลกรัม และในห้วงเช้าของวันดังกล่าว พลตรีสุภฤกษ์ สถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ ซึ่งสรุปผลการปฏิบัติในขั้นต้นได้ดำเนินการจับกุมผู้ต้องสงสัยจำนวน 6 คน ตรวจยึดยาบ้าจำนวน 13 เป้ ไอซ์ 1 กิโลกรัม และรถยนต์จำนวน 3 คัน สุดท้ายนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เวลา 4 นาฬิกา 30 นาที หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 กองกำลังผาเมือง ตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้น บริเวณบ้านห้วยเย็น ตำบลริมโขง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ตรวจพบรถกระบะต่อเติมโครงเหล็ก หลังคาปิดทึบต้องสงสัย ขับผ่านมาจึงขอทำการตรวจค้น แต่รถคันดังกล่าวได้ขับหลบหนีไป เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการไล่ติดตามจนมาถึงบริเวณบ้านม่วงการ ตำบลริมโขง พบรถยนต์คันดังกล่าวจอดทิ้งไว้ข้างทาง จากการตรวจสอบพบเป้กระสอบสีเขียว ภายในบรรจุยาบ้าจำนวน 20 เป้ มนู พุทธิมูล รายงาน